สวัสดีครับผมวันนี้พวกช่างทำนานนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเป็นน้ำมันคลัตช์นะครับผมแล้วก็น้ำมันเบรกนะครับผม ก็เป็นรถ D-Max นะครับ Isuzu D-Max เรามาดูนะครับผมว่า น้ำมันเบรกแล้วก็น้ำมันคลัตช์อยู่ตรงไหนนะครับน้ำมันเบรกจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นเครื่องหมายสีเหลืองแล้วก็มีเครื่องหมาย วงกลมรอบๆนะครับผมเป็นน้ำมันเบรกนะครับแล้วก็น้ำมันคลัตช์นะครับผม เหตุผลที่เปลี่ยนคือมันดำนะครับ เรามาแกะเปิดดูนะครับผม ครับ เห็นว่าน้ำมันมันเปลี่ยนสีนะครับผมจากสีใสเป็นสีดำนะครับ มันจะทำให้เบรก เราเบรกไม่ค่อยดีแล้วก็คลัตช์เหยียบไม่ค่อยอยู่นะครับผม เริ่มดำแล้วนะครับให้เรา เปลี่ยนออกนะครับผมแต่วิธีการเปลี่ยนน้ำมันเราจะเปลี่ยนยังไงโดยที่น้ำมันมันอยู่ ในกระปุกอยู่นะครับ ผมก็มีวิธีนะครับผมง่ายๆนะครับผมก็แค่ใช้นะครับ เป็นสลิงฉีดยาเก่านะครับผมที่เราหามาได้นะครับยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับผมแล้วก็ ต่อหลอดนะครับเป็นหลอดดูดนะครับผมเป็นหลอดดูดนมเปรี้ยวนมอะไรก็ได้นะครับผม แล้วก็เป็นขวดน้ำเก่านะครับ ขวดน้ำเก่าเพื่อเอามาลองน้ำมันที่เราดูดออกมานะครับผม วิธีง่ายๆนะครับก็ให้เราดูดออกมาเลยนะครับดูดออกให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับผมไม่ต้องไป ขันน็อตด้านล่างไม่ต้องไปถ่ายออกให้หมดทั้งระบบนะครับไม่ต้องเลยนะครับผม แค่ดูดออกให้หมดเท่าที่จะดูดได้นะครับแล้วก็เติมมันใหม่เข้าไปนะครับผมง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมวิธีการดูดเลยนะครับง่ายๆนะครับ ครับผมสำหรับราคาน้ำมันเบรกนะครับผมเป็นน้ำมันเบรกเชลนะครับขนาด 0.5 ลิตรนะครับผมอันนี้ผมซื้ออยู่ที่ร้านค้าแถวบ้านนะราคาอยู่ที่100 บาทนะครับไม่แพงนะครับผมขวดเล็กนะครับ 0.5 ลิตรนี่จะได้ทั้งคลัตช์และก็เบรกเลยนะครับผมแค่งบแค่100 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูดน้ำมันออกเลยนะครับ เอาขวดเปล่าตั้งไว้ก่อนนะครับ เราก็ดูดขึ้นมาเลย ดูด ให้เยอะที่สุดนะครับผมเท่าที่จะเอาออกได้นะครับเพราะว่า น้ำมันคลัตช์น้ำมันเบรกยิ่งใช้นานมันประสิทธิภาพมันจะ น้อยลงนะครับผมมันจะ เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ไม่ค่อยอยู่นะครับ เช่นนี้มันดำนะครับผมให้เราดูดออกเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป ล้างทั้งระบบนะครับผมเพราะว่า รถเราไม่ได้เสียอะไรเพียงแค่ว่าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันใหม่นะครับ น้ำมันมันดำนะครับผม แล้วก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไปเลยเพื่อประสิทธิภาพนะครับ ในการทำงานของ คลัตช์แล้วก็เบรกนะครับผม เรามาดูใกล้ๆครับมาส่องดูเลย จะเป็นดำนะครับด้านในดำเดี๋ยวให้เราเอา ดูดออกมาก่อนนะครับดูดให้หมดเลยนะครับ ดูดขึ้นมาให้หมดแล้วก็ถ้ามันแห้งแล้วเราก็เอา ผ้ามาทำความสะอาดได้นะครับผม เอาผ้ามาซับออก ครับผมหลังจากที่เราดูดน้ำมันออกเรียบร้อยนะเราก็เอาผ้านะครับมา เช็ด ทำความสะอาดด้านในเลยนะครับผม ให้ใช้ผ้าที่ไม่มีขนนะครับผมเป็นผ้า ที่ไม่มีเส้นใยเรียกว่าอะไรผ้าที่ไม่มีขนเช่นพวกผ้าฝ้ายผ้า เป็นผ้าฝ้ายผ้าคัตตอนนะครับผมแต่เป็นผ้าขนหนูไม่แนะนำนะเพราะมันมีขนเยอะนะครับเพราะว่าฝุ่นที่มันหลุดออกมามันจะเข้าไป อุดตันนะครับท่อน้ำมันเรานะครับ สังเกตดูนะครับ ใสขึ้นแล้วนะครับผม สะอาดแล้วนะครับ ก็จะดำบ้างนิดนึงด้านในมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไปเลยนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับนี่คือคลัตช์นะครับผมเติม ไปเติมน้ำมันคลัตช์ก่อนนะครับ เติมไปเลย มันก็จะมีขีดบอกนะครับมีมิลนะครับขีดมิลแล้วก็ max นะครับผมให้เราเติม max เลยนะครับ เติมไปถึงขีด max เลย โอเคเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคลัตช์ของเรานะครับโดยที่ไม่ต้องล้างกระปุกโดยที่ไม่ต้องไป ล้างระบบนะครับผม ทำง่ายนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับผมแค่ ดูดน้ำมันออกแล้วก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็เติมตัวใหม่ไปเลยนะครับต่อไป น้ำมันเบรกนะครับมันจะเหลืองเหมือนกันนะครับผม ก็ เราดูน้ำมันนะครับดำปีเลยนะครับตัวเดิมนะครับ เรามาดู น้ำมันเบรกเราบ้างคราวนี้ ทำเหมือนกัน ดูดออกเลยนะครับผม ดูดให้หมดแล้วก็เติมใหม่เข้าไปเลย ไม่ต้องไปล้างระบบไม่ต้องไป ทำอะไรนะครับง่ายๆ อุปกรณ์ก็หาได้ง่ายๆนะครับผม สลิงหาซื้อได้นะครับ ตามร้านขายยาทั่วไป ราคาไม่กี่บาทนะครับผมแล้วก็หลอดดูดนะครับ น้ำมันเบรกพยายามอย่าให้หกนะครับเพราะว่ามันกัดสีนะครับผมถ้ามันหกไปโดนรถนะครับ โดนสีรถนะครับรับรองเรียบร้อยนะครับผมสี ร่อนแน่นอนนะครับต้องระวังนะครับผม น้ำมันเบรกมันจะมีค่าความกัดกร่อนสูงนะครับ สีรถใหม่ๆถ้าโดนน้ำมันเบรกชโลมทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับผมพรุ่งนี้เช้าเปื่อยยุ่ยเลยนะครับ หลังจากที่เราดูดเสร็จแล้วก็ ถ่ายน้ำมันเสร็จก็ แนะนำให้เอา น้ำนะครับผมมาล้างเพื่อจะเจือจาง น้ำมันด้วยนะครับเดี๋ยวสีรถเรามันจะ ลอกแล้วก็ขึ้นสนิมนะครับผม
สวัสดีค่ะ พอดีหนูตัดไม้ของยายใกล้ๆมาแล้วก็
เรียบร้อยนะครับสำหรับน้ำมันเบรกของเราต่อไปก็ขั้นตอนการเติมนะครับผม เราดูดออก เยอะนะครับผมเยอะมากครึ่งขวดเลยนะครับ น้ำมันดำปี๋ๆเลยนะ ครับผมหลังจากที่ดูดน้ำมันออกเราก็เช็ดนะครับเช็ดถังของเรา เช็ดด้านในด้วยนะครับ พยายามจะให้ฝุ่นลงนะครับผม จะมีขีดนะครับผมมีแม็กนะครับมีแม็กอยู่ตรงนี้นะครับมิลอยู่ตรงนี้นะครับให้เราเติม น้ำมันใหม่เข้าไปเลยเท่านี้เลยนะครับ เติมให้เต็มถึงขีดแม็กเลยนะครับ เห็นได้ว่าน้ำมันเราใสขึ้นเยอะเลยนะครับ หลังจากที่เราเติมเสร็จนะครับผมก็ ให้เราล้าง ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ ไปลองทดสอบเบรกรถดูนะครับผมปิดเครื่องแล้วก็เบรกดูนะครับแล้วก็เหยียบคลัตช์นะครับ ก่อนเรียบร้อยนะครับผม ครับผมสำหรับการพามาเปลี่ยน น้ำมันคลัตช์แล้วก็น้ำมันเบรกสไตล์ช่างทำนานขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามและ Subscribe นะครับ สวัสดีครับ